เจอกล้อง แม่เปิดกล้อง หนูเปิดให้ แม่เปิดไม่เป็นโทรศัพท์ใครเลย โทรศัพท์แม่อ่ะเจอแล้วหนูเจอแล้ว มา ตั้งไว้5 วิด้วยปิดยังไงเนี่ย เดี๋ยวก็เหงือกแห้งพอดี อ่ะลองดูไม่รู้ใช่ป่ะ สารภาพตามตรงขโมยโทรศัพท์ใครมา ไม่ใช่นะไม่ตอบด้วย ใช้ไม่ได้อ่ะนี่ไงหนูกดเซลฟี่ให้มา ชีวิตเรานะ นอกจากร้องเพลงนะ เราก็เป็นตากล้อง แม่มา แม่มองหนู เดี๋ยวไม่ได้รูปแล้วจะไปงอนไปอะไรอีก เอาใจยากเหลือเกิน โอ้โห เช้ามาเปิดเฟซเจอแล้วโอ้ไม่ได้ถ่ายรูปเลย เอาละ ไรอันผิดอีกแล้ว ผิดเสมอแล้วเป็นไรอัน ถูกเฉพาะเวลาอยู่บ้านเอาแต่ใจไง อะไรจ๊ะแม่ เซ็นเหรอจ๊ะ เดี๋ยว แหมขลุกขระเหลือเกินแม่ ขอบคุณครับ อ่ะ เอ๊ะเมื่อไหร่ได้เล่าเนี่ยนะครับ ขอบคุณครับแม่ มาจับมือด้วยจับมือด้วยนั่นนะถูกต้อง ถูกต้อง ขอบพระคุณนะ มือนี้ช่างเลือกนะ เล็บสวยนี่ ทำร้านไหนมา ขอบคุณครับแม่มาต่อ โอเคหมดที่คุณแม่เสื้อฟ้านะขอบคุณครับ แม่เราก่อนแม่ ขอบคุณครับ มา วันนี้เขาห้ามคุยรู้ป่ะ เราอะชอบลน โทรศัพท์โทรศัพท์ลืมหมด เห็นไหมเห็นไหมลนแล้วเห็นไหม ขอบคุณครับ ใช่ ไออันนึงอ่ะ ใช่ใช่ แหวนทองด้วยแหวนทองด้วยนั่นน่ะลืมเอาไม่ใช่นะ